ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับช่องหยิบมาส่องของเรานะครับ เจอกันช่วงเย็นๆวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 นะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อของเราก็เช่นเดิมเช่นเคยครับผม ทั้งเบอร์โทรและไลน์ครับ 0657755682 นะครับ วันนี้มีพระมาไม่เยอะนะครับผม ก็พอได้ส่องครับผม ท่านไหนที่ชอบที่ศรัทธาองค์ไหน อยากเช่าหาบูชาก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับองค์แรกของเรา สมเด็จเก้าชั้นหลวงปู่นาคนะครับ น่าจะ 2495 นะครับผม เนื้อออกโซนงาช้างนะครับ ขาว ขาวอมเหลืองนิดๆ พระหลวงปู่นาคแน่นอนครับผม มีส่วนผสมของสมเด็จวัดระฆังแน่นอนครับ ใครที่อยากมีอยากใช้พระสมเด็จ แต่หาสมเด็จวัดระฆังแท้ๆยากครับผม ก็มาใช้องค์นี้ไปก่อนนะครับ ราคาไม่แพงราคาไม่แรงนะครับ เปิดแรกแหกหมานเราครับผม 800 บาทนะครับ ท่านไหนชอบท่านไหนสนใจก็ลองสอบถามข้อมูลต่อรองราคากันได้นะครับ ไปเป็นรายการที่สองนะครับผม พระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผม นี่เป็นรุ่นสร้างเขื่อนหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ท่านไหนที่ดูเป็นดูใช่ ก็จัดไปนะครับ ฟอร์มสวยครับ เนื้อก็สวย มีมวลสารเก่าเยอะ นี่ด้านหลังนะครับ เปิดที่ 800 บาทนะครับผม ถามข้อมูลกันได้ต่อรองราคากันได้นะครับ ต่อไปเป็นพระกรุนะครับผม นางพญาข้างอุนะครับตัวนี้เป็นกรุวังมะสะนะครับผม ยุคสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ที่พิษณุโลกเหมือนกันนะครับ สมเด็จองค์นี้ คือพรหมพิรามนะครับผมแตกกุเมื่อปี 2534 นะครับพระ อายุจะไล่ๆกับนางพญา <coughs> พิษณุโลกนะครับผม ใช้พุทธคุณ เหมือนกันครับผม แต่ราคาไม่แรงราคาไม่ แรงนะครับ เป็นพระกุอีกกลุ่หนึ่งที่น่าใช้นะครับผม สำหรับนางพญา กุวังมะสะ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับ พับด้วยเม็ดกรวดเม็ดแร่ เนื้อหนึกนุ่มนะครับผม พระอายุ 200-300 ปีขึ้นไปนะครับผม ซื้อไปดูเนื้อไว้ดูนางพญาได้เลยนะครับ พระองค์นี้ องค์ไม่ใหญ่มากนะครับผม กำลังสวยครับ เปิดที่800 บาทนะครับ ราคาเบาๆ ต่อไปเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับผม เนื้อเหลืองนะครับองค์นี้ ไขขึ้นแล้วนะครับ ด้านหลังมีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับผม เนื้อตรงตะกรุดจะปิ้นๆออก คงใสเขาไปงัดตะกรุดดูนะครับ คิดว่านะครับผม เพราะว่าตะกรุดมีรอยอ้านะครับ สภาพโดยรวมก็ยังสวยอยู่นะครับ สำหรับใครที่ชอบผงพายกุมารนะครับผม เมตตาค้าขาย ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงนะครับ สำหรับใครที่มีขุนแผน หลวงปู่ทิม มีมวลสารตรงนี้ด้วยนะครับผม เศษขี้ผึ้งเขียวก็มีนะครับ เปิดไปที่ 500 บาทนะครับสำหรับขุนแผน รายการต่อไปครับผมเป็นหลวงปู่ทวดไม่ทราบ วัดนะครับผมไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะครับแต่เป็นเนื้อว่านไข่ว่านขึ้นเต็มเลยนะครับผม นะสะสมหน้าบูชานะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดองค์นี้ ลูกไข่ว่านขึ้นสวยงามครับ พระแท้ที่ไม่ทราบวัดนะครับว่าไม่รู้ว่าออกวัดไหนนะครับผม ไม่ทราบวัดอย่างนี้ก็จัดไป300 บาทนะครับ พี่น้อง รายการต่อไปนะครับเป็นพระคงครับ เป็นพระคงนะครับ ใบโพก้านใบคมชัด ลึกนะครับผม ด้านหลังมีรอยนิ้วมือ เนื้อแข็งแกร่งนะครับ พระคงพระคง มีรอย ของบล็อกด้วยนะครับอยู่ข้างๆ พระกุพระเก่านะครับผมพระคง ไม่ใช่ดูให้ชอบดูรักดูศรัทธาชอบองค์ไหนรักองค์ไหน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ 0657755682 ขอรูปเพิ่มเติม ถามว่ายังอยู่ไหม แบ่งไปที่300 บาทแล้วกันครับราคาแบ่งปัน รายการต่อไปเป็น พระ ชัยวัฒน์ หรือเปล่า นี้อาบทองมาเหลืองอารามสวยงามมากนะครับ แต่ไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับผม เปียกทองมาอย่างนี้เลยนะครับผม ทองเหลืองอารามเต็มองค์ ไม่ทราบว่าเนื้อด้านในเป็นเนื้ออะไรนะครับ โดนแสงก็ยิ่ง เงาระยิบระยับเลยนะครับผม สวยงามนะครับ แต่ไม่ทราบที่ แบ่งไป300 บาทนะครับ ท่านไหนที่ชอบของสวยงาม รายการต่อไปเป็นพระปิดตาเนื้อเก่านะครับ ปั้นแปะมา หรือเปล่าองค์นี้ ไม่ทราบที่อีกแล้วครับ พี่น้องเอ้ย แต่เก่านะครับผม ท่านไหนที่ รู้จัก ที่มาที่ไป จัดไปได้นะครับ ราคาไม่แรงครับผม พระไม่ทราบที่ พระลึกลับโดนกินตับเป็นประจำครับ ไม่เคยได้กินตับเขาครับมีแต่เขากินตับเรา สวยครับผม แบ่งไปครับ300 บาทครับ รายการต่อไปเป็นสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับองค์นี้ รีวิวไปบ้างแล้ว ยังไม่ เจอเนื้อคู่ยังไม่เจอคนที่ชอบยังไม่เจอคนที่ถูกใจ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ว่างๆก็จะหยิบจับมารีวิว มาถ่ายมาให้ส่องมาให้ชม กันเหมือนเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ สำหรับช่องหยิบมาส่องของเรา มีพระเข้ามาใหม่บ้างมีพระที่ยัง อยู่ ที่เดิมบ้าง ก็ปะปนกันไปนะครับ ตรงนี้ก็300 บาทนะครับผมสิงห์หลวงพ่อเพียร รายการต่อไปเป็นพระปิดตาหลวงพ่อชำนาญนะครับผม วัดกุฎีทองนะครับ พระเกจิ มีชื่อเสียงอีกท่านหนึ่งนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะทราบ หลายๆท่านก็เพิ่งอาจจะเคยได้ยินชื่อ ก็เป็นธรรมดานะครับผม มีคนรู้มีคนไม่รู้ แบ่งไม่แพงนะครับ300 บาท ไปเป็นนางพญาหลังอุนะครับอันนี้ไม่ทราบ อาจารย์ไม่ทราบเกจิเหมือนกันนะครับผม แต่อุลึกๆ เนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ น่าจะเป็นเนื้อดินเผาหรือเปล่า300 บาทนะครับ นะครับต่อไปนะครับเป็นสมเด็จ9ชั้นเนื้อผงน้ำมันผสม ผงว่านสบู่เลือดนะครับ อาจจะเป็นของเกจิทางภาคใต้หรือไม่ก็หลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้ ขอบข้างสวยงามนะครับ ผิวสวยผิวหนิบ300 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระปิดตา หลวงพ่ออุตตมะนะครับผมฝังตะกรุดเงิน วัดวิเวกการามนะครับ วังวิเวกการาม เจดีย์3 องค์นะครับผม เนื้อเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นเลยนะครับ ว่ากันว่าปิดตารุ่นนี้เสกพร้อมกับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ปิดตาหลวงปู่โต๊ะเป็นองค์เป็นล้านแล้วครับตอนนี้ สูงสุดเอื้อม 300 บาทนะครับ รายการสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะครับ เป็นปิดตามหาอุด ของวัดตึกนะครับผม อยุธยา ปลุกเสกที่โบสถ์มหาอุดนะครับ เนื้อฉ่ำๆเต็มไปด้วยไขว่านนะครับผม นี่ครับ ต่อโค้ดวัดตึกชัดเจน เนื้อสวยนะครับ 300 บาทนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นของทางช่องของเรานะครับผม EP นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ